พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีมีนในเดือนกันยายน 67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่า ถ้าท่านกำลังคิดจะหางานใหม่นะคะ อาจารย์เตือนเลยว่าเดือนนี้ไปไหนไม่รอดนะคะ ไปไม่ได้ห้ามออกจากงานเด็ดขาดเลยเดือนนี้ต้องทำงานอยู่นี่นะคะ ซึ่งงานที่อยู่ที่เดิมณตอนนี้ดูแล้วก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร แต่ว่าเป็นปัญหาที่ตัวเราเองนะคะ ว่าเราอาจจะเบื่อหรือว่าอาจจะอยากหางานใหม่ที่ได้เงินมากกว่าเดิม หรือว่าอยากที่จะอยู่กับครอบครัวใกล้บ้าน จึงอยากที่จะเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามออกจากงานเด็ดขาดเลยนะคะ ยังคงต้องอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่ก็ยังไม่มีที่ถูกใจนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินนะคะ ดูแล้วจะมีเรื่องของการ เหมือนกับว่าบริหารจัดการหนี้ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรามาคิดเรื่องการบริหารจัดการหนี้ว่าหนี้นี้ควรจะปิดนะดอกแพงควรที่จะปิดหนี้นี้นะคะ แล้วก็ สร้างหนี้ใหม่เป็นอีกหนี้หนึ่งแบบนี้นะคะ เดือนนี้ก็เลย การเงินก็เลยไม่ได้แย่นะคะ เหมือนกับว่ามันมีหนี้ใหม่ก็จริงแต่ว่าหนี้เก่าก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าจัดการการเงิน ไปได้นะคะ ก็ ค่อนข้างดีเหมือนกัน ดูเรื่องความรักนะคะ ความรักในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่าดีเหมือนกันไปได้เรื่อยๆนะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ เข้าอกเข้าใจกันดี เรียกว่า เข้าใจคุยกันเข้าใจไม่มีปัญหาอะไรกันในเดือนนี้นะคะ ท่านที่โสดอยู่นะคะ เดือนนี้ก็อาจารย์คิดว่าน่าจะมีสิ่งที่ถูกใจเข้ามา คนที่ถูกใจเข้ามาพูดคุยนะคะ ก็ให้ดูกันไปดีๆยาวๆนะคะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้อยากให้ระวัง เรื่องของ โรค ประจำตัวของท่านนะคะ ที่มีอยู่อะค่ะ โรคประจำตัวของท่านอาจจะ มีเรื่องของกลับมาให้เกิดอาการของโรคนั้นนะคะ จนท่านอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลแอดมิดได้นะคะ เดือนนี้ก็อยากให้ระวัง เยอะๆเลยนะคะ สุขภาพเดือนนี้เตือนตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้ระมัดระวังแล้วก็รวมถึงเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงนะคะ ต่อไปการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะอยากจะให้ท่านบริจาค มูลนิธิเกี่ยวกับเด็กนะคะ หรือว่าให้ทุนการศึกษาเด็ก อาจจะเป็นโรงเรียนนะคะ อะไรก็ตามหรือว่าโอนเงินนะคะ ง่ายๆเลยโอนเงินเกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะในเดือนนี้
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์